ชั่น
ไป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 หาหมอ
เออ เออหมอ
ฮะ
กำเยี่ย
ไหนล่ะ
เรียกกูย่อยกันกับอยู่ กำเยี่ย ปวดครับปวดเนี่ยปวดคนนี้ปวด
ไหนล่ะ
กำเยี่ย เอายัก ไม่ได้ชื่อฟ้า
โอ้เฮ็ดหยังเนาะครับอาจารย์สวัสดีครับ
เอาว่าข้าวไปกันไหนมากันไหนข้าว
โอ้ยกับผมมาจะมาขอของดีเนี่ยนะครับ จะไปเที่ยวงานหมอลำมือแรกไหมครับผม
เอ้าหน้าคุณแต่แม่นโอ้ลูกเป็นยันบ่
ครับ
โอ้
ลูกชายเพิ่น
ลูกชายเพิ่นบ่
ครับผม
ไป เมืองหมอลำ
ครับอยากได้ของดี
เนี่ยเนาะของดีให้ มึงดู เอาหวานเนาะ
ครับแล้วแต่อาจารย์ว่าจะเป็นของดี
เอออะไรนี่ ครับ
ครับ
เยี่ยมไปลูกพญายัน
ครับผมนี่ละลูกชาย มันเย็นบ่ล่ะพ่อ
นี่
เอ๊ะเปียกเบิดบ่ได้ซักหัวไหมบ่น้อง
เออเอาหาของดีกันล่ะ
เรื่อยๆ
ใช่เออ อันนี้นี่เป็นหวาน
หวานหยังล่ะพ่อ
หวานวิเศษ หวานเป็นหวานวิเศษ
หวานเล่นสาวติ
เป็นหวานโยมกันอยู่นี่เลยสาวกันอยู่นี่ มึงไปปึ๊บ มึงได้ทันทีเลย
<laughs> ได้หยัง
ได้ผู้สาว
ที่นึกว่าได้แพ้บ่เอา
เฮ้ยเฝ้าบ่ได้เฝ้าเออโอเคเด้อ
ครับ
ไป
โอ้ขอบคุณครับ ผมไปดอกพ่อมื้อแลงผมจะไปเต้นนะฮั่น
เออไปยำดีๆยำแล้วก็คืนเลย ไป
ครับ
นี่คืออะไรน้องแมว
เนี่ยเอาไปหนึ่งเลยน้องแมว
น้องแมวนี่นะเอามันเป็นหวานบ่
บ่แม่นแล้ว
แน่มันกูตัวมันอม <laughs> เอาใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวมันจะได้เห็นเนาะ
มันก็เป็นอย่างนี้คือว่าหวานดีหวานดีมันก็เป็นตั้งที่มันมีความมองแค่นี้
มันบ่เอาแม่มันไปยังบ้านเนี่ย
เอ้ยบ่ต้องเบิ่งเลยครับ นับว่าครบตีนกับมือ
นั่นนั่นนั่น ว่าแล้วว่าแล้วมึงเอาอย่างนั้นมันน้องแมว กาขี้เขาบอกว่าเทวดาคือสั่งมาว่าคนสอบเบื้องก่อน ว่าถ้ามันบ่ขังจริงเพื่อนบอกให้มึงมาสักไพ่
วางสั่นบ่
เออ
โอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
คือบ่สักที
เขาบ่รู้ว่า มึงว่าเอาของดีมาเนาะบ่ได้บอกว่าสักไล่
เนี่ย
หมอนี่ก็เอาน้องแมว
เห็นสักหน่อยได้คักดูคักมันบ่อาจารย์
นี่ เออเออ
เอาดูกะสิเชียง
เมื่อหลังเมื่อหลังจะพาพอมาเด้อ
ครับครับครับโอ้ไปครับกันครับหาหมอก่อน
ไปไป ไปไปไปลาไปไปไป โอ้ แม่มึงพยายามเวลากูบอกเนาะ เอามาอย่าปล่อยอย่าปล่อยอีกแล้วอีกแล้ว อ่า
ต้องบอก สูเบิงสูเบิง
เบิ้ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ชำนี่บ่
เอา
แค่นี้ชำนี่บ่
กูบ่ทันกินนี่ซื่อๆหรอก
บ่บ่บ่ ไป เอามึง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
น้ำยังมา
คุณจันทร์
บ่ อ๋อเรามึงดู
นี่ กินแล้วมีแห้ง
นะ
ลองเบิ่ง เครื่องดื่มบุญจันทร์
เบิ่งไว้กูว่าเด็กน้อยเบิ่งไว้ ได้ยินบ่
เย็น
อ่า
เบิ่ง
เอา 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 โอ้ โอ้
เป็นไหน
บ่เชื่อวะ
ฮะ
บ่เชื่อเอาไหม
มาเบิ่งบักยักษ์มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่วิธีการเตะ
อืม
ครับครับ